สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ตู้เพลงแห่งความสุขสวิตช์ออนอีกครั้งกับคิวงานในวันที่ 25 เมษายน 2568 น้องมีคิวไปเยือนถิ่นพระสมเด็จเกศชัยโย หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ วีระไทยใจกล้า ตุ๊กตาชาววัง โด่งดังจากสารถิ่นฐานทำกลอง เมืองสองพระนอน ในงานมหกรรมเจ้าพระยาป่าสักอัพเอ็กโป 2025 ณ โรงสีวิเศษชัยชาญเจริญกิจ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เวลาขึ้นเวที 19 นาฬิกาเป็นต้นไป FC แฟนคลับแม่ๆจังหวัดอ่างทองและพื้นที่ใกล้เคียงรอรับความสุขความสนุกได้เลยนะครับ ลูกชายแห่งชาติจะไปส่งความสุขให้กับทุกท่านแล้ว ปิดท้ายด้วยโพสต์ฮาๆของน้องไรอันน้องมีโพสต์คนสนิทคิดว่าผมเป็นใบ้คนอยู่ใกล้คิดว่าผมเป็นบ้าไรอัลกาจบัณฑิตหลังจากที่น้องโพสต์นี้ออกไปมาดูกันครับว่ามีแม่ๆแสดงความคิดเห็นไว้ว่าอย่างไรบ้าง ตัวอย่างเช่น คุณแม่สุนีบอกว่าทั้งหล่อทั้งเท่ดูดีไปหมด น้องเบลนิพาดาบอกว่าหน้าจานหลังผอ.กันนิกาบอกว่าจะใบ้หรือจะบ้าหนูก็น่ารักที่แน่ๆแม่จะเป็นคนสนิทนะคะ คุณชายกาจบัณฑิตป้าจุ๋มบอกว่าเอ็นดูเด็กน้อย พี่ใหญ่วาเลนไทน์บอกว่าคนที่ได้เห็นหน้าจะบอกว่าอุ๊ยคนบ้าอะไรน่ารัก แม่ครูวรรณาบอกว่าไม่นะไม่จริงสักนิดหนูน่ารักน่าเอ็นดูออกที่ยังไปไหนไม่ได้ก็เพราะสิ่งนี้แหละเรื่องจริงจ้า และนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบไรอัลในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อัง และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ